บอกแผนงานให้ลูกความรู้ก่อน สวัสดีครับน้องๆนะครับที่อยากเป็นทนาย วันนี้เราก็มาพูดคุยกันในช่วงเวลาของอยากเป็นทนายทำไมถึงต้องบอกแผนงานให้ลูกความรู้ก่อนลงมือปฏิบัติ เรื่องของเรื่องมันก็คืออย่างนี้ครับ โดยปกติแล้วเนี่ยคนที่เป็นลูกความเราเนี่ยที่ไม่สบายใจเนี่ยเวลาเข้ามาหาเราก็เกิดความอึดอัดคับข้องใจ เกิดความกังวลใจ เกิดความกลัวว่าสิ่งที่มันเป็นปัญหาของเขาสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้น มันจะออกจากปัญหาได้ยังไง เปรียบเหมือนคนหลงทางอยู่ในป่าเนี่ยเขาก็อยากจะรู้ว่าวิธีที่จะออกจากป่านั้นน่ะจะทำยังไงเขาก็อยากจะมีความอยากจะรู้ว่าเส้นทางที่จะเดินไปมันไปยังไงเขาไปด้วยได้ไหมเขาออกจากทางนั้นได้หรือเปล่า อันเนี้ยมันคือการบอกแผนงานให้กับลูกความรู้ก่อนรู้ล่วงหน้าก่อน มันบ่งบอกถึงการที่เราเนี่ยนะครับส่องไฟให้กับลูกความเห็นว่าไอ้ที่มันมืดๆนั้นเนี่ยนะครับรายละเอียดที่เราจะเดินไปเนี่ยมันมีแผนที่เส้นทางอะไรต่างๆที่ต้องเดินไปมันจะผ่านลำน้ำตรงไหนลำห้วยตรงไหนตรงนี้เป็นหน้าผาตรงนี้มีงูเงี้ยวเขี้ยวขออะไรต่างๆอะไรพวกเนี้ยนะครับทั้งหมดเนี่ยให้เขาได้รู้ล่วงหน้าเพื่อเขาจะได้เตรียมกายเตรียมใจเตรียมความพร้อมนั่นเอง ถ้าหากว่าเขาได้รู้ล่วงหน้าแล้วเนี่ยนะครับอันไหนที่เขาจะสามารถแลกเปลี่ยนได้ เขาก็มีโอกาสในการที่จะแลกเปลี่ยนก่อน แต่ถ้าอันไหนที่เขาเห็นว่าเฮ้ยมันไม่ไหวอันเนี้ยเขาก็อยากจะได้มีโอกาสในการที่จะตัดสินใจว่ากูจะเอาหรือไม่เอาวะอะไรทำนองนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการบอกให้ลูกความรู้แผนงานล่วงหน้าก่อนนั้นน่ะมันแสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพของเราที่จะพาลูกความเนี่ยออกจากปัญหานั่นเอง ถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะบอกลูกความได้ว่าวิธีการหรือกระบวนการที่เราจะให้บริการเขาหรือที่เราจะเป็นทนายความของเขานั้นมันจะพาออกจากปัญหายังไง อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่ลูกความจะสงสัยแล้วว่าอ้าวตกลงเนี่ยคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญ หรือคุณเป็นหมอที่จะพาผมเนี่ยจะรักษาผมเนี่ยให้หายจากอาการป่วยอาการไม่สบายใจของผมได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นมันจึงสำคัญมากนะครับ คราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าไอ้แผนงานเนี่ยที่เราจะต้องทำเนี่ยมันมีรายละเอียดอย่างไรนะครับ แล้วก็จะต้องแจ้งตอนไหนนะครับ อันแรกนะครับรายละเอียดของแผนงานต้องมีอะไรบ้างมาดูนะครับ ในรายละเอียดของแผนงานอันที่1ที่ต้องมีก็คือขอบเขตงานนะว่าเราจะทำอะไรบ้าง ผมยกตัวอย่างเช่น สมมติว่า ลูกความเราถูกฟ้องคดีแล้วมาพบเรา ลูกความก็คงอยากจะรู้ว่าแล้ว ผมจะสามารถจะชนะคดีได้ไหมทนายความจะทำอะไร ถึงจะสามารถที่จะออกจากปัญหานี้ได้อย่างเงี้ยนะครับเราในฐานะที่เป็นทนายความต้องบอกลูกความได้ว่าขอบเขตหน้าที่งานที่ผมจะทำให้คุณก็คือ 1. ผมจะสอบข้อเท็จจริงก่อนนะ สอบข้อเท็จจริงเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาดูสรุปข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย เพื่อที่จะดูว่าจะตั้งรูปคดียังไง และจะให้การยังไง และผมจะเสนอคุณให้คุณได้รับทราบให้คุณพิจารณาให้คุณอนุมัติ อย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วหลังจากที่พิจารณาอนุมัติไปยื่นคำให้การต่อศาลแล้วเนี่ยต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการสืบพยานเสร็จศาลมีคำพิพากษา และก็มีการเอาคำพิพากษานั้นไปใช้ต่อไป อันนี้คือขอบเขตหน้าที่ที่เราจะต้อง บอกลูกความได้ว่าเราจะทำอะไรให้เขาอันที่2ที่จะต้องมีอยู่ในแผนของเราเนี่ยก็คือว่าไอ้ขอบเขตต่างๆที่พูดมาเนี่ยมันหลายจ็อบหลายกิจกรรมเหลือเกินเนี่ยนะครับมันมีกระบวนการขั้นตอนที่จะต้องทำอะไรก่อนอะไรหลังเนี่ยลำดับขั้นตอนเนี่ยมันเป็นยังไงต้องบอกให้ลูกความรู้นะครับว่าขั้นตอนแรกผมจะไปสอบคุณก่อนนะครับในสัปดาห์แรกเนี่ยผมจะไปพูดคุยกับคุณก่อนถัดจากตรงนั้นก็จะไปพูดคุยกับพยานอีกปากนึงแล้วก็จะไปดูสถานที่เกิดเหตุอย่างนี้เป็นต้นนะครับต้องบอกให้เขารู้เพราะว่าเราจะต้องวางแผนร่วมกันกับเขากิจกรรมบางกิจกรรมมันต้องทำร่วมกับลูกความ หรือไม่ก็ให้ลูกความเนี่ยไปดำเนินการและต้องดำเนินการ ตอนไหนแล้วต้องแล้วเสร็จเมื่อไหร่เพราะว่าเราจะต้องเอาข้อมูลจากลูกความเนี่ยมาใช้ประโยชน์ในการดำเนินคดีอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นอันที่2ก็คือขั้นตอนนั่นเองนะครับอันที่3ครับมันมีแบบฟอร์มเอกสารหรือมีเอกสารที่สำคัญที่เกี่ยวข้องหรือมีหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยอะไรที่เราต้องการในแผนงานเนี่ยเราก็ต้องบอกลูกความไปด้วยนะว่าโอเคเดี๋ยวขั้นตอนนี้มันจำเป็นจะต้องใช้เอกสาร1 2 3 4แล้วผมมีแบบฟอร์มเอกสารที่คุณจะต้องลงนามเช่นใบแต่งทนายความเช่น คำขอท้ายฟ้องที่คุณจะต้องลงนามอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะต้องบอกเขาสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านอะไรต่างๆที่จะให้เขาเตรียมเอาไว้นะครับประกอบในการทำงานของคุณนะครับมีอะไรบ้างต้องบอกเขาล่วงหน้าโดยคร่าวๆในแผนงานนั่นเองนะครับ3แล้วนะอันที่4สมมุติว่างานที่เราจะทำให้กับลูกความหรือคดีที่เราทำให้กับลูกความนั้นมันสลับซับซ้อนมันจะต้องใช้ ทีมงานที่ทำงานหลายคนเราจะต้องบอกลูกความให้ได้ว่าขั้นตอน1 2 3เป็นหน้าที่ของใครในกในขอในงอขั้นตอนที่4 5 6เป็นหน้าที่ของใครอย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าเวลาติดต่อสื่อสารนะครับเวลาประสานงานกันเนี่ยลูกความก็จะได้เข้าใจว่าอ๋ออันเนี้ยมันเป็นความรับผิดชอบของใครอ๋ออันนี้มันเป็นความรับผิดชอบของใครไม่ใช่อ๋อไม่รู้ใครเป็นใครอย่างเงี้ยนะครับลูกความบางคนเขาถือนะครับว่า เรื่องข้อมูลของเขาข้อมูลส่วนตัวของเขาปัญหาของเขาและวิธีการแก้ไขปัญหาของเขาเนี่ยมันเป็นความลับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในทีมงานที่แจ้งเขาไว้ล่วงหน้านะครับเขาอาจจะไม่พอใจที่จะคุยเขาอาจจะไม่อยากจะเปิดเผยก็ได้เพราะฉะนั้นต้องบอกเขาว่าคณะทำงานหรือทีมงานนั้นมีกี่คนและรับผิดชอบอะไรถ้าเกิดว่าเขาไม่สบายใจเขาก็จะแลกเปลี่ยนเองนั่นแหละว่าขอเป็นอย่างนั้นอย่างนี้หรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับต่อไปครับระยะเวลาเริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุดนะครับมันเริ่มต้นเมื่อไหร่แล้วมันสิ้นสุดเมื่อไหร่ลูกความบางคนเนี่ยนะครับเขากังวลใจว่าเช่น การจะเอาคำสั่งแต่งตั้งผู้จัดการมรดกไปใช้เขาก็กังวลใจว่าคำสั่งนี้มันจะได้เมื่อไหร่มันจะจบลงเมื่อไหร่เขาจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้เมื่อไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราบอกว่ารับงานวันนี้สอบข้อเท็จจริงแล้วก็จะไปยื่นคำร้องศาลมีคำสั่งแล้วก็ออกหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดออกคำสั่งมาอะไรต่างๆเนี่ยมันใช้ระยะเวลาเท่าไหร่3เดือน6เดือนเขาจะได้ประเมินได้ว่าเขารอได้ไหมนะครับถ้าเขารอไม่ได้เขาจะได้ไปวางแผนว่าไอ้ จะรับมือกับกระบวนการหรือแรงกดดันที่มันจะรอไม่ได้ยังไงเป็นต้นนะครับคราวนี้นอกจากเรื่องของเวลาแล้วถัดมาก็คือเรื่องของในขั้นตอนต่างๆในกิจกรรมต่างๆที่เราพูดถึงเนี่ยมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นแล้วบางงานบางชิ้นเนี่ยมันใช้เวลานานนะครับกิจกรรมมันเยอะค่าใช้จ่ายในแต่ละขั้นแต่ละตอนเนี่ยลูกความบางทีเขาก็อยากจะรู้ล่วงหน้าเพราะว่าเขาจะได้เตรียมค่าใช้จ่ายหรือเตรียมงบประมาณเอาไว้ให้นะครับอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราจะไปยื่นฟ้องในอีกประมาณ2 เดือนข้างหน้าแล้วค่าขึ้นศาลเนี่ยจำนวน 200,000 บาทอย่างเงี้ยก็คือมันก็เป็นจำนวนเงินที่เยอะอยู่พอสมควรเขาก็ควรจะมีเวลาในการที่จะเตรียมตัวเพื่อที่จะไปจัดหาเงินนะมาเป็นค่าใช้จ่ายในการวางค่าขึ้นศาลถ้าหากว่าเราไม่ได้บอกเขาล่วงหน้าไปบอกใกล้ๆเช่น3วันจะไปยื่นฟ้องแล้วแล้วก็ไปบอกเขาว่าจะต้องเบิกค่าขึ้นศาลเนี่ย200,000 บาทเอาใครมันจะไปรู้ล่วงหน้าแบบนี้มีโอกาสที่ลูกความจะรู้สึกหงุดหงิดไม่พอใจแล้วก็มีความรู้สึกไม่มั่นใจไม่เชื่อในความเป็นมืออาชีพของเราได้นะครับอันนี้คือรายละเอียดคร่าวๆอย่างน้อยจะต้องมีนะครับก็คือขอบเขตขั้นตอนนะครับแบบฟอร์มเอกสารนะครับใครเป็นคนรับผิดชอบระยะเวลาเริ่มต้นสิ้นสุดแล้วก็ค่าใช้จ่ายอันที่2นะครับเมื่อกี้ที่ชวนคุยเนี่ยก็คือทั้งหมดเนี่ยก็คือรายละเอียดของแผนนะมันควรจะมีอะไรบ้างอันที่2คือมันควรที่จะต้องเสนอลูกค้าตั้งแต่เริ่มต้นที่เราจะลงมือปฏิบัติงานแล้วอย่างช้าสุดเนี่ยก็ควรจะเป็นวันที่เราประชุมเพื่อที่จะบอกลูกค้าว่าเราจะเริ่มดำเนินการแล้วนะอย่างเงี้ยนะครับไอ้แผนเนี้ยต้องส่งลูกค้าแล้วในวันที่เราส่งแผนให้ลูกค้าเนี่ยลูกค้าก็จะซักถามว่าแผนเนี้ยนะครับมันมีรายละเอียดตรงไหนที่เขาเองจะต้องเตรียมตัวที่จะ support เรามันมีรายละเอียดตรงไหนที่เขาจะต้อง ช่วยเหลือสนับสนุนหรือมีรายละเอียดตรงไหนที่เขาจะต้องไปประสานงานคนอื่นต่อเขาจะได้มีเวลาเตรียมตัวเขาก็จะต้องแลกเปลี่ยนเราก่อนเพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันอาจจะทำไม่ได้เพราะว่าระยะเวลาก็ดีหรือว่าปริมาณเงินก็ดีอะไรต่างๆพวกนี้เขาอาจจะต้องพูดคุยกับเราก่อนขยับเวลาอย่างนั้นอย่างนี้ได้ไหมลูกความเนี่ยควรมีสิทธิ์ที่จะแลกเปลี่ยนเราเพื่อปรับปรุงแผนนั้นก่อนเมื่อเขาแลกเปลี่ยนกับเราจนเต็มที่แล้วเขาสบายใจแล้วในแผนเขามีความเชื่อมั่นในแผนนั้นแล้วและอนุมัติแล้วเนี่ยเราถึงลงมือปฏิบัติงานนะครับครับทั้งหมดนี้นะครับก็คือความสำคัญในการที่จะต้องจัดทำแผนและก็เสนอขออนุมัติลูกความก่อนถ้าหากเราสามารถที่จะจัดทำแผนและเสนอลูกความอนุมัติก่อนและเขาสบายใจมันจะสร้างความเชื่อมั่นสร้างความศรัทธาสร้างความรู้สึกกับลูกความว่าเราเนี่ยเป็นทนายความมืออาชีพนั่นเองครับก็มาถึงตอนท้ายแล้วนะครับขอบคุณที่ติดตามความรู้ดีๆประสบการณ์ที่นำมาแบ่งปันกับน้องๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ